สวัสดีค่ะ สิบเจ็ดธันวานะคะ วันนี้มีเด็กๆมาดูกวาง นะคะ มีแม่ปุ้งด้วย นี่ใครเอ่ยอะตอมเหรอ
ไปไปนี่นะไป
อ่า
ไปไปนี่นะ
อ้าวอ้าวอ้าวให้อาหารก็กินนะคะ มีน้อง น้องมาให้อาหารนะคะ กินง่าย กินง่ายๆเลย กินง่ายๆเลย <laughs> เอา
ไปไปนี่นะไป
ตีเห็นยัง เอ๊ะ กินลูกกิน กินเลย เดี๋ยวย่ามาให้นะ ผักกระถินก็กินนะคะ ผักเกษตรผักเกษตร สวัสดีค่ะ